ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของนายหญิงนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Soul Land Advent of the Gods นะคะ หรือว่าเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอาอินเลเวลหนึ่งร้อยนะคะ ที่ได้บอกเมื่อคลิปที่แล้วคลิปสุ่มไปเนาะ อาจจะมาช้านิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าเมื่อเช้าเรามีธุระนะคะ เรามาดูค่า status อาอินกันก่อนเลยเนาะ
我将永远守护你。
อาอินจะมีพลังอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะคะ ว่องไวอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เนาะ ร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ ความชำนาญอยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะคะ มาดูที่เลือดเลยค่ะ เลือดมีอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบสาม นะคะ โจมตีมีอยู่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบสี่ นะคะ critical อยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบหก นะคะ ตรงเป้าอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ทะลวง ทะลวง ใช่ ทะลวง ทะลวงอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ระยะยิงของอาอินอยู่ที่ ห้าจุดห้า เนาะ แล้วก็ป้องกันอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ต้าน critical อยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบเก้า หลบหลีกอยู่ที่ สองพันหนึ่ง ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ แล้วก็สุดท้ายต้านทานอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ อาอินก็เป็นสาย support เนาะ มาดูที่วงแหวนที่เราใช้นะคะ วงแหวนที่เราใช้จะมีปีศาจนกฮูกนะคะ เพิ่มขีดเลือดสูงสุดของตัวเองเนาะ แล้วก็วงที่สองเราใช้เป็นตั๊กแตนคมดาบนะคะ เพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมด้วย แล้วก็วงที่สามก็เพิ่มฟื้นฟูเป็นงูหงอนไก่หางหงส์นะคะ วงที่สี่ใส่เป็นราชาแมงป่องเพิ่ม เอช พี สูงสุดให้กับทีมเนาะ แล้วก็วงที่ห้าปีศาจลิงขนขาวนะคะ เพิ่มรักษาเหมือนกัน หมีดำคำรามก็เพิ่มตรงเป้า แล้วก็ฉลามลาดตระเวนนะคะ เป็นเพิ่มรักษาเหมือนกันนะคะ แล้วก็วงที่แปดเป็นจิ้งจอกสามหางเอาไว้เพิ่ม critical เนาะ วงที่เก้าเราใส่เป็น จระเข้ยักษ์นะคะ เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมนะคะ แล้วก็วงที่สิบเราใส่เป็น เอ่อ ทำ damage แล้วก็แบบว่า ต้าน critical เขาจะลดลงอะ่ะ เพราะว่า เรามีเสี่ยวอู่ไง ก็เลยว่าใส่ใส่นี่แบบช่วยเสี่ยวอู่หน่อย เพราะว่าอาอินก็มี skill ที่ทำ damage อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านตัวของ skill เลยเนาะ skill ของอาอินนะคะ มาที่ skill แรกนะคะ ใบร่วงปิดคอนะคะ Active Skill นะคะ อาอินปล่อยใบไม้ย่าเงินคามทำ damage โจมตีทั่วไปนะคะ เก้าร้อยสิบห้าบวกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต่อศัตรูทั้งหมู่เลยนะคะ ก็คือแบบว่า fix ทั้งหมู่เลย และทำให้เงียบ สอง วินาที ทำให้เงียบเนี่ยเราคิดว่าจะเป็นใบ้นะคะ คือใบ้เนี่ยจะไม่สามารถใช้ skill ได้ แต่ว่าจะตีได้เนาะ ที่เข้าใจนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมอีกทีนะคะ skill ที่สองนะคะ หญ้าเงินครามคุ้มกันนะคะ อาอินปล่อยจักรพรรดิเงินคราม ทุก สิบ วินาที ตัวละครฝ่ายมิตรที่เปอร์เซ็นต์เลือดต่ำสุดจะหลบหลีกการโจมตีสองครั้งถัดไป ก็คือว่าทุก สิบ วินาทีนะคะ ตัวละครไหนที่เลือดต่ำสุดในทีมอ่ะ เขาจะมีโอกาส เขาจะไม่ใช่มีโอกาส เขาจะหลบหลีกเลย สองครั้ง หลบหลีกการโจมตีของศัตรูเลย สองครั้ง skill ที่สามนะคะ ร่างจริงวิญญาณยุทธเนาะ เป็น Active Skill นะคะ อาอินแปลงร่างเป็นหญ้าเงินครามนะคะ ทำ damage โจมตี นี่ไงที่เราใส่ ลดอันนั้นนะ เพราะว่ามันทำ damage ลดต้านคี มันทำ damage สามพันสามร้อยห้าสิบห้า นะคะ บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูทั้งหมู่ และทำให้ และทำให้เป้าหมายมึนงง ถ้ามึนงงอยู่แล้วก็จะมึนงงเพิ่ม สาม วิ ที่เราเข้าใจก็คือว่า ถ้า ถ้าเป้าหมายมึนงงอยู่แล้วจะมึนงงเพิ่ม สาม วิ แต่ถ้ายังไม่มึนงงก็คือจะสตันไปอีก สาม วิ อย่างนี้เหรอ คิดว่านะ แล้วก็ skill ที่สี่นะคะ ปีกคุ้มกันนะคะ ช่วยเพื่อนในทีมหลบหลีกการโจมตี ทำให้จำนวนการหลบหลีกของจักรพรรดิเงินครามเพิ่มขึ้น สาม ครั้ง อืม เราอะงงกับ skill นี้ เพราะว่าจักรพรรดิเงินครามคือ skill ไหนอะ คือร่างจริงวิญญาณยุทธเหรอ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะว่าจักรพรรดิเงินครามคือ skill ไหน skill ที่ห้านะคะ ลมฝนใบไม้ผลินะคะ ก็คือว่ามีพลังรักษาบาดแผลทั้งหมด เมื่อเลือดตัวละครต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาอินจะปล่อยพลังรักษาฟื้นฟูทุกวินาทีนะคะ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วิเนาะ แล้วก็ต่อแบบว่าเพื่อนเราหนึ่งคนอาจจะเกิดได้แค่หนึ่งครั้งนะคะ skill ที่หกนะคะ ลมพัดมาอีกครั้งนะคะ จักรพรรดิเงินครามมีจุดเด่นคือความเป็นอมตะนะคะ เมื่อเลือดของอาอินต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกครั้งเมื่อได้รับ damage มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือว่าถ้าอาอินเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก damage ที่ได้รับอ่ะจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้เราไม่รู้ว่ามันต่ออะไร ต่อเลือดสูงสุดหรือว่าต่อ damage ที่ได้รับนะคะ เรายังไม่แน่ใจเลย เพราะว่ามันค่อนข้างกำกวมเนาะ ต่อมานะคะ skill ที่เจ็ดนะคะ เขตแดนเงินครามนะคะ แต่เป็นเขตแดนเงินครามแบบเงียบเนาะ มีผลจากปล่อยใบร่วงปิดคอสี่ครั้ง อาอินจะเปิดเขตแดนเงินครามเงียบทำให้ผลลัพธ์เงียบของใบร่วงปิดคอเพิ่มขึ้น ห้า วินาที ก็คือเราใช้ใบร่วงปิดคอไป สี่ ครั้งถึง skill passive นี้จะปลดล็อกนะคะ เพื่อเพิ่ม เพื่อเพิ่มการเงียบเนาะ ห้า วินาทีก็จะเป็นเงียบ เจ็ด วิ โหดใช้ย่อยนะเนี่ย คุณแม่นะคะ skill ที่ แปด นะคะ ต้นไม้นิรันดร์นะคะ ได้รับพลัง เอช พี อันทรงพลังทำให้ฟื้นฟู ลมฝนใบไม้ผลิ สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ก็คือว่า skill เนี้ย skill ที่ แปด จะเป็น passive ที่ buff buff ลมฝนใบไม้ผลิคือ skill ที่ ห้า นะคะ ก็ที่เราเข้าใจก็คือว่ามันน่าจะแบบว่า อันนี้คือเขาฟื้นฟู เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ skill ที่ ห้า ฟื้นฟู เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว skill ที่ แปด อะไป buff อีก สิบ น่าจะเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ ที่เราเข้าใจนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ต่อมา skill ที่ เก้า นะคะ เขตแดนเงินครามพรนะคะ
Wow.
พร พร เมื่อฝ่ายมิตรนะคะ รอดชีวิตน้อยกว่า สาม คน อาอินจะเปิดเขตแดนเงินครามพรนะคะ ทำให้ Active Skill ฝ่ายมิตรทั้งหมู่เสริมด้วยผลลัพธ์มึนงงของเป้าหมาย สาม วินาที ก็คือว่าเราเหลือ สาม คน ไม่ เราเหลือน้อยกว่า สาม คน ก็คือ สอง ก็คือ สอง คนเวลาใช้ Active Skill มันจะมี เอ่อ เรียกว่ามึนงงเพิ่มเข้าไปด้วย เหมือนมูถ้าถ้ามู่ไปใช้ Active Skill ฝั่งนั้นก็จะได้มึนงงด้วยอย่างนี้หรอ อันนี้คือที่เราเข้าใจนะคะ ก็คือมันบอกว่าเสริมด้วยผลลัพธ์ ยืดเวลามึนงง สาม วิ แต่มันบอกว่ายืด มันบอกว่ายืดน่าจะเป็น ถ้าเขาอะมึนงงอยู่แล้วน่าจะยืดอย่างเดียว แต่น่าจะไม่ได้ทำให้มึนงง ทุกคนไม่งงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวงงเอง มา skill ที่ สิบ เดี๋ยวเราไปดูในเกมเอา มาดู skill ที่ สิบ นะคะ เขตแดนเงินคามนะคะ แต่เป็นนิรันดร์เนาะ อาอิน ผู้หยั่งรู้ไม้ตายสูงสุดของเขตแดนเงินคาม เมื่อการต่อสู้เริ่มต้น สามสิบ วินะคะ อาอินจะเปิดเขตแดนเงินคามนิรันดร์ ทำให้ฝ่ายมิตรฟื้นฟูร่างจริงวิญญาณยุทธ สี่ หน่วยทุกวินาที เมื่อเริ่มการต่อสู้ สามสิบ วิ ก็คือเริ่มเลย สามสิบ วิแรกฟื้นฟู ร่างจริงวิญญาณยุทธ สี่ หน่วยทุกวิ สาม สี่ สิบสอง ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย สามสิบ วิแรกเราจะได้ เอ่อ เราจะได้ตัวค่าพลังมา หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยเลยนะคะ แล้วก็มาดูกระดูกวิญญาณที่เราใช้กับอาอินนะคะ ก็เป็นเซตกระดูกวิญญาณขั้น สิบห้า นะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ อาวุธลับเราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ลูกดอกทอนะคะ อืม โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันที่ อืม ที่นี่ดีกว่า วิถีวิญญาณยุทธดีกว่านะคะ วิถีวิญญาณยุทธที่ ยี่สิบ ขีดสามเนาะ นี่ก็เป็น เอ่อ ตำแหน่งที่เราวางตัวละครเนาะ เราวางแบบนี้ดีกว่า ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเป็นมุมมองอาหยินดีกว่าเนาะ ไม่ใช่สิ ใช่ ตรงนี้ เอฟเฟกต์สกิลค่อนข้างสวยเลยนะคะ แอบกันซีนทุกคนอยู่นะ เวลาปล่อยแบบ เขตแดนเงินคามอะไรนั่นน่ะ นี่นะคะ ร่างจริงวิญญาณยุทธจะปรากฏแล้วเนาะ เดี๋ยวทุกคนเตรียมรอดูนะคะ นางก็เป็นร่างคนนี้แหละ แต่แบบว่าใช้ skill นางไม่ได้แบบว่าแปลงร่าง มัน นางไม่ได้แปลงร่างเหมือนยายปักเป้าที่แบบว่าเห็น skill ไหมคะ ที่มันจะเป็นปักเป้ามาเลยอะ อันนี้ก็เป็น Active Skill นะคะ เงียบ อ๋อ ต้องรอมันอัปเดตให้เขาแบบว่าอธิบาย skill ให้ชัดเจนกว่านี้ บาง บาง skill เราแอบงงนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรตัวมันโหดอยู่ละ ก็ถือว่าผ่านได้นะคะทุกคน ไม่ยากเลย ยี่สิบขีดสามนะคะ อืม เรามาลองที่ดินแดนลับอีก ดินแดนลับที่ ยี่สิบสาม นะคะ ว่า นางจะช่วยให้ทีมผ่านไปได้ไหม ก็คือเซตเดิมเลยค่ะ เซตนี้นะคะทุกคน ต่อสู้ด่วนไปเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ แล้วเรามาดูอาอินเหมือนเดิม อุ๊ย เมื่อกี้เราดื่ม เอ้ย เราลืมดูอันนั้นไง อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ status ตอนจบอะ เราต้องดูก่อน อ๋อ นี่ไง มันมีพลังรักษาด้วย เราไม่ได้ดูอะ เมื่อกี้เราไม่ได้ดู แต่ แต่ทุกคนดินแดนลับที่ ยี่สิบสาม ผ่านได้นะคะ ผ่านได้นะคะ เราไปดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรากดต่อสู้ด่วนเลยเนาะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไป เมื่อกี้เราก็ลืมดูทุกคน ต้าชูนะ โอเค เราต้องกดยกเลิก อ่ะ เรามาดูค่ะ ถ้าเป็นการรักษาเสี่ยวอ้าวจะอันนี้รักษาดีกว่าเนาะ แต่ถ้าแบบว่าเป็นการ เขาเรียกว่าไง บัฟเหรอ บัฟให้เพื่อนแล้วก็แบบว่าโจมตีเนี่ย อาอินอ่ะจะเป็นตัว support ที่มี damage ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้เลย อะไรอะ มันชื่อตัวอะไร ที่มันเป็นขอนน่ะ อีพีหน้าเจอกันตัวนี้ค่ะ
年轻人
ถังเทียน
要懂得收敛。
บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ